สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมหนุ่ม168เทวกุลกับ
แฮร์รี่
แฟรี่วันนี้นะครับลูกค้า ผมมีเครื่องยนต์นะครับในการปั่นดินพรวนดินมาแนะนำ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเอาหลายๆรุ่นมา test แล้วปรากฏมันไม่ผ่านผมเลยไม่ได้รีวิว จะมีลูกค้าบางท่านที่เคยโทรคุยกับผมว่า เอ้ยหนุ่มทำไมไม่เอาตัวนี้ตัวนี้มาขายผมบอกผมมาแล้วมันใช้ไม่ได้มันจะเวลาเราขับนะครับลูกค้ามันจะวิ่งหน้าอย่างเดียวแล้วเวลาเราจะพรวนมันไม่พรวนลูกค้าเราจะต้องยึดมันถึงจะพรวนแต่ Husqvarna ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ของสวีเดนตัวนี้ปั่นดินได้จริงนะครับใช้ลานใช้เฟืองทดรอบ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับลูกค้า 6.5 แรงม้านะครับผมบอกนะไอ้ที่บอกว่า9ม้า9ม้าบางตัว ไม่ปั่นวิ่งหน้าอย่างเดียวก็ใช้ไม่ได้ตัวนี้ 6.5 ใช้ได้จริง แล้วก็ว่า
อาจจะเลอะหน่อยนะคะ ไม่ได้เงาถึงขนาด
อ๋อ มันจะเลอะหน่อยเหตุผลเพราะว่า เมื่อวานเราก็ลองเทสกันมาแล้วก็ปรากฏว่าเรา ใช้งานได้จริงเราก็เลยวันนี้เราก็ตั้งใจออกมา แนะนำให้เกษตรกรได้เป็นทางเลือกนะครับให้ชาวไร่ได้เป็นทางเลือกยุคสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยครับ คือเขาเรียกอะไรอ่ะบางทีเราจะ ทำเศรษฐกิจพอเพียงหรือปั่นผักยกล่องเองเล็กๆน้อยๆเนี่ย ถ้าเราไปรอแต่รถไถใหญ่เราก็ไม่ได้ทำสักทีตัวนี้เหมาะสมมากครับลูกค้าลอง มาดูงานใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกให้ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดนะครับสวิตช์เปิดนะครับ off on นะครับตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับ ก็จะมีรูปเต่ารูปกระต่ายนะครับตัวนี้นะครับลูกค้า
อ๋อเป็นเร็วกับช้า
ต้น ใช่เร็วกับช้าลูกแล้วเวลาเราจะสตาร์ทนะผมจะค่อยๆนะเปิดไปที่ on เร่งนะครับแล้วก็
Off on
off on มาตากล้องมาดูใกล้ๆนะครับเวลาเราสตาร์ทเราก็
ปิดเปิด
ใช่เราก็โช้คก่อนตัวนี้ตำแหน่งโช้คนะครับตัวนี้เปิดน้ำมันถ้ามาทางนี้ปิดน้ำมันนะครับเราไปที่ตำแหน่งเปิด ตัวนี้ก็คือคันเร่งคันเร่งก็คือสายมันจะไปพ่วงกับข้างหลังนะครับเราไม่ต้องทำอะไรมันเราไปเร่งเอาข้างหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเฟืองทดรอบนะครับลูกค้าเราจะใช้งานได้จริงแล้วก็ ตัวนี้คือคันเร่งแล้วก็ตัวนี้เวลาเราจะตัวนี้พูดภาษาง่ายๆมันก็คล้ายๆคลัตช์ลูกค้าคล้ายๆแต่เวลาเราแต่มันไม่ใช่คลัตช์ลูกค้าเวลาเราจะใช้งานเราก็บีบอย่างนี้นะครับ บีบอย่างนี้นะครับเวลาปล่อยมันก็จะหยุด เกียร์นะครับจะมี4เกียร์นะครับเกียร์ถอยนะครับเกียร์ว่างนะครับเกียร์2แล้วถ้าสมมุติเราต้องปั่นหนักจริงๆเราก็สมมุติมันติดลมเราก็ใช้เกียร์1นะครับเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ลูกค้าเห็นกันนะครับเปิดสวิตช์ถ้าเร่งคันเร่งหน่อย แล้วก็โช้คนะครับแล้วเราก็มาสตาร์ท เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น เครื่องยนต์เบนซินนะครับ 6.5 แรงม้าแต่ว่า overhead camshaft นะครับ
ค่ะ มีสัญลักษณ์ของ Husqvarna
น้องแพรรี่บอกมีสัญลักษณ์ของ Husqvarna ด้วย นะ เวลาเราจะบีบนะครับลูกค้า ด้านนี้นะครับ แล้วเราก็บีบ อย่างนี้ปั๊บ ครับเบาคันเร่งนิดหนึ่ง เราก็มาใส่เกียร์ นะครับ นะครับ ลูกค้าลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะปั่นให้ลูกค้าเห็น นะครับ ถือว่าปั่นงานได้จริงครับลูกค้า มันจะไม่เหมือนรุ่นที่แบบว่า เคลมว่า9ม้า9ม้าแต่ปั่นไม่ได้จริงวิ่งหน้าอย่างเดียวก็มี แต่ตัวนี้เขาจะปั่นได้จริงนะครับ นะครับ ลูกค้า ภาพรวมเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับลูกค้าผมถือว่าทำงานได้จริง นะครับแล้วก็แฮนด์พวกนี้นะครับ พวกนี้จะสามารถปรับได้นะครับลูกค้า นะครับปรับสูงต่ำตามที่เราต้องการ นะครับบางคนสูงบางคนเตี้ยก็ปรับเอา นะครับ ปรับเอา นี่ครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ปั่นได้จริงลูกค้า ใบตรงนี้นะครับลูกค้าก็25 เซนนะครับแล้วตรงฐานด้านนี้เราก็จะมีที่ยกให้แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยเราสามารถจะพ่วงปั๊มได้นะครับ พ่วงปั๊มน้ำได้เอาสายพานลากยาวได้เรามาติดตั้งปั๊มได้ นะครับแล้วด้านหลังเนี่ยลูกค้าใส่ผ่านยกล่องได้เพื่อผ่านยกล่องนี่จะมีอุปกรณ์เสริม
ฉันชอบมากค่ะมันเสียงเบา
นะครับ ขาย เสียงเบาใช่ปะลูก
แบบเสียงไม่แรงค่ะ
ก็ดีใจครับลูกค้าตัวนี้ผมมองว่าหลายๆ ครั้งที่ ผมทำมาก็มันไม่เคยที่เขาเรียกว่า จะใช้งานได้จริง รุ่นนี้เป็นรุ่นที่โอ้โหเอามาเทสแล้วลองแล้วใช้งานได้จริง วันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็
เดี๋ยว
ติดตามผมได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะว่าน้องแพรว่า
เด็กก็ให้เล่นตรงนี้ค่ะมันอาจบาดมือได้
อ๋อ ใช่เด็กก็ห้ามเล่นนะเพราะว่ามันอันตรายนะ ตัวนี้ก็ถือว่ายกประมาณ มีโครงยกได้นะฮะรุ่นในท้องตลาดมันจะเป็นเปื่อยๆมันจะยกยากลำบากอะไรนะฮะเวลาเราจะขึ้นรถ นะครับ โอเค วันนี้ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็ โทรสอบถามผมได้แล้วก็ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของ168เทวกุลแล้วก็เพจร้านของ168เทวกุลของผมด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ
กด subscribe
กด Subscribe สวัสดีครับ